ไพ่นกกระจอกเทศเหรอ อันนี้ฉันเล่นเป็นพวกมือเสวียนน่ะเคยสอนฉัน งั้นก็เริ่มกันเถอะ เดี๋ยว เพื่อให้เกมอ่ะน่าตื่นเต้นมากยิ่งขึ้น พวกเราเพิ่มเกมบทลงโทษเล็กๆลงไปสักหน่อยเถอะ ชนะหยิบรายชื่อสองคนเพื่อทำตามคำสั่ง ไม่เอา ฟังดูแล้วมีแผนร้าย คือว่าคือว่ารู้สึกไม่เหมาะสม น่าเสียดายจัง เกมลงโทษอ่ะเป็นรูปแบบปฏิสัมพันธ์ระหว่างเพื่อนขั้นสูงแท้ๆเลยนะ เป็นแกนแท้ของปาร์ตี้ชุดนอนด้วยสิ ถ้าถ้าถ้าไม่เกิดเลยก็ใช่ว่าจะไม่ได้ นี่เธออย่าหลงกลง่ายสิเฟ้ย นายโง่หรือไงเฉินเฟิน นี่ฉันทำเพื่อสร้างความทรงจำที่สวยงามให้หนานเคียงนะ ทุกคำพูดที่เธอพูดออกมา ฉันไม่เชื่อหรอก เชื่อฉันสักครั้งหน้า ก็ได้ ครั้งหน้าไม่ได้แล้วนะ เย้ สุดท้ายก็คืออู้ใช่ใช่ฉันน่ะก็เห็นด้วย โรสหนึ่ง ก้างเป็นไพ่ที่ต้องรอของชุดมังกร คู่ไพ่สี่เจ็ดหมื่นเป็นไพ่หนัง ทีเนี้ยฉันก็รอดแล้ว ได้ยินว่านายอ่ะอยากจัดไพ่ชุดใหญ่ เหมาะเจ๊ะ งั้นก็ ติงนานหวีชงตานันเคียง ชิหยิบไม่ได้เฉินเฟินงั้นเหรอ นี่นาทีนั้น นั่นวีวีเธอมานอนตรงนี้สิ แบบนี้งั้นเหรอ เออใช่หนานเคียงเธอทำแบบนี้ เอวต่ำๆหน่อย อ๋อ เอ๊ะ very good แบบนี้รู้สึกน่าอายจังโมย่านี่ทำอะไรงั้นเหรอ <laughs> อีกเดี๋ยวเธอก็รู้เอง รักษาท่าไว้ โอ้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 นักเรียนหญิงม.ปลายนี่ดีจังเลยนะ แช่นี่มันความทรงจำอะที่สวยงามที่ไหนกันเล่า นี่เพื่อเติมเต็มความต้องการเก็บข้อมูลของเธอชัดๆจุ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 เฉินเฟินนายไม่เข้าใจหมดความสนิทสนมระหว่างผู้หญิงเลยสักนิดถึงได้เรียกนายว่าผู้ชายซื่อบื้อที่แท้ก็เป็นท่อนเหล็กไงล่ะ การสัมผัสผิวช่วยให้ลดระยะห่างระหว่างผู้หญิงได้เร็วมากขึ้น เป็นการเป็นเพื่อนทางรัฐไงล่ะ จะจะจริงเหรอ อย่าเชื่อสิเฟย หนึ่งหมื่น เหมาะเจี๊ยะเลี้ยงเจ็ดคู่เอาอะไรกันไพ่แย่แบบนี้พวกเธออาจจะออกมาได้ไพ่นี้พวกเธอตุกติกสินะเชิญหนานเคียง ฟุบเฉินเฟินคือคือคือฉันควรทำไงดีหนานเคียงสู้ๆหนานเคียงสู้ๆเฉินเฟินกับฉันน่ะควรทำไงดีล่ะแบบเนี้ยหรือแบบนั้นแบบเนี้ยหรือแบบนั้นหนานเคียงสู้ๆหนานเคียงสู้ๆเออดูจากสีหน้าแล้วคงหยิบได้ฉันสินะช่วยไม่ได้ฮะ ไม่ได้ในฐานะสารวัตรนักเรียนของสถาบันนักเรียนลูกสาวตระกูลหนานเคียงอ่ะไม่สามารถมีความคิดเลอะเทอะแบบนี้ได้แต่ทำไงดีล่ะกินส้มไหม กินงั้นขอให้เฉินเฟิร์นน่ะแกะส้มให้คนน่ารังเกียจก็ได้ก็ได้ฉันน่ารังเกียจ รอบที่สามเจ้ามือหยิบไพ่สิเดี๋ยวเร่งฉันยังจัดไพ่ไม่เสร็จเลยนะอ๋อตาเนี้ยรู้สึกไม่รอดแฮะ เอ๊ะเอ๊ะอืม นี่คือเจ้ามือรีบทำไพ่สิ ฮะ คิดไม่ถึงสินะเจ้าโมย่านี่ก็คือช่วงเวลาสำคัญของชัยชนะของฉันล่ะ หมอเจี๊ยเอาอะไรกัน มามารับความผิดของเธอไปซะ คืนนี้ชงตาหนันเคียงนอนบนเตียงของฉันเฉินเฟินชงตาหนันเคียง อ๋อตุ่ม สุบ เอ๊ะ ฝันดีนะ เฉินเฟินคือว่านายไม่มานอนบนเตียงเหรอ ไม่ต้องฉันนอนโซฟา งั้นทำไมเมื่อครู่ ถ้าไม่พูดแบบนั้นน่ะดูจากนิสัยภายนอกของเธอต้องขอให้ตัวเองอ่ะนอนโซฟาไม่อยากรบกวนฉันสินะ โทษทีนะแต่ก็ยังรบกวนนายอยู่ดีในเมื่อเธอคิดแบบนี้ล่ะก็ งั้นฉันน่ะต้องโชว์ความสามารถในการมองบ้านนี้แล้วสินะ เอ๊ะนายจะทำอะไร โมย่าทำไมเธอยังไม่นอนล่ะ ฉันกำลังฟังความเคลื่อนไหวของทางฝั่งเฉินเฟิน เฉินเฟินน่ะเจ้าท่อนไม้ก็มีเวลาที่มีชีวิตชีวาเหมือนกันในเมื่อให้ฉงตาวหนานเคียงนอนบนเตียงของตัวเองฉันจะพลาดเรื่องที่เกิดขึ้นหลังจากนี้ไม่ได้ <laughs> เมื่อเสียงตุบๆจะดังขึ้นนะ <laughs> ฮ่าฮ่าทำไมถึงกลายเป็นแบบนี้ เป็นไงบ้างได้ยินบนระเบียงอ่ะดื่ม Happy Water ไปด้วยคุยไปด้วยน่าสนใจใช่ไหมล่ะ ถึงแม้ว่าจะไม่รู้สึกว่าการทำแบบนี้มีความหมายอะไรแต่ว่าแต่ก็รู้สึกดีจริงๆด้วยใช่ไหมล่ะ ฉันนะก่อนที่จะมาเรียนที่วิทยาลัยมัธยมหญิงชงหนานมักจะดื่ม Happy Water พร้อมกับพูดคุยตรงระเบียงกับเหล่าหยางและชินฉวนแบบนี้บ่อยๆถึงแม้จะมีความสุขแต่เมื่อก่อนน่ะฉันไม่เข้าใจว่าทำไมถึงมีความสุข จนกระทั่งฉันรู้จักเธอเอ๊ะ สำหรับฉันแล้วเพื่อนเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตแต่กลับกันสำหรับเธอแล้วการทุ่มเทแรงใจทั้งหมดเพื่อความต้องการอยู่รอดต่างหากเพราะแบบนี้ฉันมักจะโดนพ่อแม่ของตัวเองอะรังเกียจและมักจะอิจฉาพวกที่มีพ่อแม่ปกติทั่วไปฉันก็ไม่รู้ว่าจะอธิบายยังไง ดังนั้นจึงอยากให้เธอได้สัมผัสความรู้สึกระหว่างเพื่อนแบบนี้ ขอบใจนะวันนี้ฉันมีความสุขมาก เดี๋ยวหรือว่าเรื่องพวกนี้วันนี้นายตั้งใจทำเพื่อฉันงั้นเหรอไม่อย่างนั้นล่ะ หรือว่าฉันน่ะเป็นตาเฒ่าที่ปกติชอบจัดปาร์ตี้ชุดนอนกับสาวๆแถมยังเล่นไพ่นกกระจอกที่มีบทลงโทษงั้นเหรอในเมื่อวันนี้เธอมีความสุขงั้นที่ฉันเหนื่อยนี่ก็คุ้มค่าแล้วล่ะ เอ้ย นี่เธอโอเคใช่ไหมทำไมหน้าแดงขนาดนั้นนั่นนั่นนายเจ้าหมอนี่ให้ตายสิต้องโทษที่นายพูดเรื่องพวกนี้ทำให้คนอื่นอ่ะเขาเขินเหรอที่ฉันพูดอ่ะก็ปกตินี่อ่าพอได้แล้วช้าหน่อยสิเธอดื่ม Happy Water เยอะจะเมาไม่ใช่เหรอหยุดนะ เกร็ง อ๋อนี่เธอดื่มเยอะขนาดนี้ไม่เป็นไรนะ เฉินเฟิน โอ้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 เริ่มแล้วงั้นเหรอนี่เสียงนี่แปลกใช่ไหมล่ะอืมเมื่อเทียบกับกีฬาบนเตียงแล้วรู้สึกเหมือนทะเลาะกันนี่นาไม่ได้การพวกเราต้องรีบไปแต่จะเปิดประตูยังไงล่ะฉันแอบเอากุญแจห้องเฉินเฟินมานะเอ๊ะได้ยังไงประตูเปิดแล้วพวกเธอสองคนกำลังทำอะไรกันแน่ขอบใจนะขอบใจนายเฉินเฟินเอ๊ะอะไรกันนี่ ฟุบหนานเคียงหลับไปแล้วเจ็บเจ็บเจ็บอดทนหน่อยจะเสร็จแล้วเฉินเฟินนายไม่เป็นไรใช่ไหมทำไมพวกเธอถึงได้ตีกันล่ะก็ใช่นะสิถึงแม้ว่านายจะคิดว่าผู้ชายที่ดีไม่ควรโต้กลับผู้หญิงแต่ว่าโดนตีจนน่วมขนาดนี้ก็แปลกไปหน่อยมั้งอย่าพูดถึงเลย ฉันบอกเธอว่าพวกเราช่วยให้เธอได้มีประสบการณ์เรื่องปฏิสัมพันธ์ระหว่างเพื่อนจู่ๆเธอก็หน้าแดงขึ้นมาดื่ม Happy Water รวดเดียวหมดขวดพวกเธอก็รู้นี่เธอดื่ม Happy Water แล้วจะเมาเมาแล้วก็เริ่มตีฉันตีผ้าขอบคุณพาทำฉันน่ะสับสนไปหมดแถมหลังจากที่เมาจะมีแรงมากกว่าปกติถึงสามเท่าฉันก็ไม่กล้าตอบโต้ดังนั้นน่ะจึงกลายเป็นแบบนี้ไงคิดไม่ถึงว่าหนานเคียงอาจจะมีมุมนี้จู่ๆหน้าก็แดงขึ้นมาเฉินเฟินทำไมนายถึงทำให้หนานเคียงได้สัมผัสความสนุกสนานของเพื่อนๆพวกนี้ล่ะแบบนี้มีประโยชน์กับนายยังไงงั้นหรอ เธอกำลังพูดอะไรเนี่ย การช่วยเพื่อนต้องมีเหตุผลกันหรอ ว้าวคำพูดเนี้ยกากมากหลังจากที่เธอได้ยินความคิดของฉันเธอก็ช่วยด้วยไม่ใช่หรือไงหรือว่าแบบนี้มีประโยชน์อะไรกับเธองั้นหรอ แน่นอนว่ามีอย่างเช่นเช่น เอ๊ะดูเหมือนจะไม่มีจริงๆด้วยเธอดูสิวันนี้ฉันเห็นหนานเคียงอ่ะอยากจะมีปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนขนาดนั้นน่ะจู่ๆก็อยากช่วยเขาก็ถือโอกาสร่วมมือกับนายหน่อยนึงแต่นั้นแหละฉันก็เหมือนกันตอนปีใหม่ฉันเห็นหนานเคียงอ่ะอยากมีเพื่อนใจจะขาดถึงได้อยากจะช่วยเขาแต่ยิ้มคำพูดของเธอแล้วก็ฉันก็แค่ทำตามเสียงเรียกร้องภายในใจก็เท่านั้นแหละ เชอะผู้ชายซื่อบื้อกับพูดเก่งแบบนี้ได้เธอว่าอะไรนะไม่มีอะไรพวกเรากับพระนายดูแลหนานเคียงให้ดีเถอะยายนี่เพี้ยนอีกแล้ว ตั้งแต่เด็กจนโตฉันพบว่าฉันอยู่ในโลกที่ใช้ชีวิตต่างกับผู้อื่นฉันเคยลองใช้ชีวิตของฉันเพื่อที่จะเข้ากับผู้อื่นแต่โย่สารวัตรนักเรียนเช้าขนาดนี้หนานเคียงอาจจะลำบากแล้วนะหนานเคียงคือว่าเออไม่มีอะไรฉันไปก่อนนะฉันเคยลองใช้วิธีของฉันเพื่อที่จะเข้ากับผู้อื่นแต่ พวกเธอได้ยินหรือยังสารวัตรนักเรียนแม้จะดูปกติแต่ที่บ้านเป็นมาเฟียแหละจริงหรือแกล้งเนี่ยน่ากลัวจังเลย มิน่าล่ะถึงมีแต่คนกลัวมารับเธอทุกวันได้ยินมาว่าโย่สือห้องสองอ่ะพอมองเธอแป๊บเดียวก็ถูกบังคับอ่ะให้ผูกคอตายด้วยนะเพราะงั้นอ่ะถึงได้ไม่มาเรียนตลอดไงล่ะฮะหนเงียบชะมัดใครจะใกล้จะเป็นเพื่อนกับเธอกันล่ะถ้าไปเกี่ยวข้องกับเธอคงไม่ดีแน่ เธอมาแล้วพวกเราไปกันเถอะ เงามืดอ่ะมักจะติดตามฉันเสมอฉันไม่ได้ทำอะไรผิดแท้ๆทำไมพวกเธอมักจะหนีห่างจากฉันไกลขนาดนั้น ฉันก็แค่อยากจะเป็นเหมือนเด็กผู้หญิงธรรมดาทั่วไปไปช้อปปิ้งกับเพื่อนไปสวนสนุกกับเพื่อนไปกินมื้อเที่ยงกับเพื่อนฉันไม่อยากมีตัวตนอีกแล้วฉันอยากมีเพื่อนตัวคนเดียวมันโดดเดี่ยวมากนะตัวคนเดียวเหงามากเลย แต่ว่าตอนนี้ฉันมีพวกเขาแล้ว